มาช่ำๆกันต่อข้อ 2 นะครับ หน้า 2 ครับ นักเรียนก็ดูเลย อันเนี้ยเป็นอะไรครับ อนุกรมเลขา เพราะว่าจากพจน์นี้มาพจน์นี้ มันเปลี่ยนแปลงโดยการคูณด้วยอะไรครับ เนี่ยคูณด้วยอะไร คูณด้วยลบ2ไง เนี่ยนี่ก็คูณด้วยลบ2ตัวนี้ก็คูณด้วยลบ2ครับ สังเกตว่าทำไมต้องเป็นลบอะครู เพราะเครื่องหมายมันสลับไงครับ จากนั้นเราก็บอกว่าอยากรู้ว่า 32 เป็นพจน์ที่เท่าไหร่ เพราะอะไรถึงต้องรู้ เพราะว่าเราต้องรู้ว่ามีกี่พจน์ Sn เท่ากับ a 1คูณอยู่กับ1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r a 1เป็น1ส่วน8คูณอยู่กับ1ลบ r r เป็นลบ2กำลัง n นี่แหละเห็นไหม เราถึงต้องติดนี่ไง ส่วนด้วย1ลบ r เพราะฉะนั้นครับ เราต้องรู้ว่ามีกี่พจน์อ่ะครูเอาสีเขียวเขียนนะตัวเนี้ย an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1 a 1 an เป็น32 a 1เป็น1ส่วน8 r เป็นเท่าไหร่ครับลบ2กำลัง n ลบ1คูณขึ้นมานะครับ กลายเป็น32คูณ8คูณกับลบ2กำลัง n ลบ1จากนั้นครับเราก็บอกว่า32คูณกับ8 32ก็คือ2กำลัง5คูณกับ2กำลัง3ทันเนาะนะครับ เท่ากับลบ2ยกกำลัง n ลบ1นักเรียนเคลียร์ตัวเลขเลยครับนักเรียนเคลียร์ตัวเลขได้เลยนะครับเคลียร์ตัวเลขออกมาได้2กำลัง8เท่ากับลบ2กำลัง n ลบ1แต่การที่2กำลัง8ครูเขียนว่ามันคือลบ2กำลัง8ก็เท่ากันใช่ไหมเพราะเราต้องทำฐานให้เท่ากัน พอทำฐานให้เท่ากันเสร็จขอย้ายนิดนึงพื้นที่ไม่พอนะครับ n ลบ1ก็เลยเท่ากับ8 n ก็เลยต้องตอบเท่ากับ9แสดงว่าตรงนี้มีเท่ากับ9พจน์ ถ้ามี9พจน์ตัวนี้ครับเห็นไหมนักเรียนก็เคลียร์ตัวเลขเลยครับมันก็จะได้คำตอบออกมาสำหรับข้อที่4นะจ๊ะต่อข้อ5ครับข้อ5บอกว่าจงหาลิมิตของตึ๊ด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 ส่วนเป็นเศษส่วนเป็นเศษส่วนวิธีการง่ายๆเลยครับใครไม่ทันข้อ4ย้อนกลับไปดูก่อนเนาะครูจะเคลียร์พื้นที่เพื่อจะใช้ข้อ5นะครับเคลียร์พื้นที่เพื่อใช้ข้อ5ข้อ5ครับข้อนี้บอกว่าเราต้องเป็น infinity ใช่ไหมครับเราต้องจัดรูปมันใหม่การจัดรูปมันใหม่ในที่นี้เราต้องหาอะไรมาคูณคูณด้วยอะไรครับคูณด้วยตัวที่แรงที่สุดก็คือ1ส่วน n กำลัง3ส่วนด้วย1ส่วน n กำลัง3แล้วรูปมันจะแปลงร่างใหม่ครับกลายเป็นอะไรครับเอาตัวนี้คูณเข้าคูณเข้าและคูณเข้าได้ออกมากลายเป็นคูณเลยนะ4บวกด้วย3ส่วน n กำลัง2บวกด้วย9ส่วน n กำลัง3ส่วนด้วย 5 บวกด้วย 7 ส่วน n กำลัง 3 n เข้าใกล้ infinity ตัวเศษเท่าเดิมตัวนี้ค่าคงที่ได้ 4 ตัวเศษเท่าเดิมแต่ตัวส่วนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้ก็กลายเป็น 0 เป็น 0 เป็น 0 ทันไหมครับ ข้อนี้ก็ตอบง่ายๆเลยคือ 4 ส่วน 5 ประมาณนี้ ข้อ 2 ครับ นักเรียนกระจาย นักเรียนกระจายข้างบนจบละ ลิมิตของ 4n กำลัง 2 บวกด้วย 5n บวกด้วย 7 ข้างล่างครับ กระจายได้ 9n กำลัง 2 ลบด้วย 12n ครับ บวกด้วย 4 นะครับ ดึงเอาใครคูณตลอดครับ ข้อนี้คูณด้วย 1 ส่วน n กำลัง 2 ทั้งเศษทั้งส่วนเลยครับ เพื่อจัดรูปเนาะ มันก็จะได้ทำเหมือนกันกับข้อ 1 เลย ต่อไปครับข้อ 3 ข้อ 3 ทำเหมือนกัน แต่เอาใครมาคูณครับ เอา 1 ส่วน n กำลัง 4 เพราะเป็นเลขชี้กำลังสูงที่สุดแล้วลองดูซิว่าข้อนี้ได้อะไร ผ่านแล้วนะ ต่อไปข้อ 6 ครับ จงหาค่าของ อันนี้เป็นเรื่องของอะไรครับ อีตัวนี้อ่านว่าซิกมา อ่ะ เรามองซิกมามันมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวที่เราต้องรู้จักเลยนะซิกมา i i เท่ากับ 1 ถึง n ท่องว่าอะไรครับ n คูณ n บวก 1 ส่วน 2 ซิกมา i กำลัง 2 i เท่ากับ 1 ถึง n เท่ากับ n คูณ n บวก 1 คูณกับ 2n บวก 1 ส่วน 6 6 นะ ต่อไปครับซิกมาของ i กำลัง 3 i เท่ากับ 1 ถึง n เท่ากับ n คูณ n บวก 1 คูณด้วยส่วน 2 ทั้งหมดกำลัง 2 แค่นี้เอง ตัวนี้มองเห็นแล้วว่า 4 คือค่าคงที่ ถ้ามองว่า 4 คือค่าคงที่ดึง 4 ออกเลยครับ ได้ 4 คูณอยู่กับซิกมาของ i i เท่ากับ 1 ถึง 39 แล้วยังไงต่อครับ ไอ้ก้อนเนี้ยนักเรียนมองตรงนี้นะซิกมาของ i กำลัง 1 ใช่ไหม พอเป็นซิกมาของ i กำลัง 1 นักเรียนก็เคลียร์สิครับ ได้ 4 คูณอยู่กับ n เป็น 39 ครับ เป็น 39 คูณ 39 บวก 1 ก็คือ 40 ส่วนด้วย 2 นะครับ อันนี้คือในส่วนของซิกมาคือตรงนี้ แล้วค่อยคูณ 4 ข้างนอกมันจะได้ผลลัพธ์ออกมา แล้วถามว่าข้อ 2 ทำยังไง ข้อนี้นักเรียนก็แจกแจงครับ แล้วก็แจกแจง คิดทีละตัว คิดอันนี้ คิดตัวก้อนแรกก่อนเนี่ยครับซิกมาของ 4i มันก็จะเหมือนกับข้อ 1 แล้วก็คิดซิกมาของ 5i เท่ากับ 1 ถึง 39 แทน i เป็น 1 มันก็เป็น 5 i เป็น 2 ก็เป็น 5 i เป็น 3 ก็เป็น 5 สรุปว่ามี 5 บวกกันทั้งหมด 39 ตัว ตัวนี้ก็เลยเขียนแทนด้วย 5 คูณกับ 39 ตัวหน้าคิดเหมือนกันกับข้อนี้ครับ ผ่านนะ ข้อนี้ได้อะไรครับ เขียนรูปก่อน 3 บวกด้วย 3 กำลัง 1 บวกด้วย 3 กำลัง 2 บวกด้วย 3 กำลัง 3 บวกไปเรื่อยๆครับ ถ้าบวกแบบนี้นักเรียนคิดว่าผลลัพธ์มันจะจบไหม ข้อนี้ตอบว่าอะไรครับ ข้อนี้ตอบไปว่าอะไรครับ 3กำลัง n มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ถูกปะนะครับ มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอบว่าหาค่าไม่ได้ครับ หาค่าไม่ได้เพราะมันเยอะขึ้นเรื่อยๆไง สิ่งที่เอามาบวกมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วตอบได้ไหมว่ามันเข้าใกล้อะไร ก็ตอบไม่ได้ ข้อ 4 ครับ ข้อ 4 ครูพาทำเร็วๆหน่อยเนาะ ข้อ 4 ครับ ก็เลยบอกว่าข้อนี้แปลงร่างก่อน กลายเป็นซิกมาของ 3กำลัง 2ส่วนด้วย 3กำลัง n ครูหา 3กำลัง n มาจากไหน 3กำลัง n เอามาจากตัวนี้ครับ มันก็คือ 3กำลัง 2คูณกับ 3กำลังลบ n แล้วตัวนี้เอาลงไปเป็นตัวส่วนไง มันก็เลยมาโผล่ที่นี่ จากนั้นแทน n ด้วย 1 แทน n ด้วย 2 แทน n ด้วย 3 สิ่งที่นักเรียนจะเจอนะครับ ก็คือสำหรับข้อนี้นะ สิ่งที่นักเรียนจะเจอก็คือมันจะได้ 3กำลัง 2ส่วนด้วย 3กำลัง 1บวกกับ 3กำลัง 2ส่วนด้วย 3กำลัง 2บวกด้วย 3กำลัง 2ส่วนด้วย 3กำลัง 3บวกแบบนี้ครับไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง 3กำลัง 2ส่วนด้วย 3กำลัง n มันก็คือลำดับอะไรดีๆนี่เองครับ ลำดับเลขาคณิตที่มี r เท่ากับ1ส่วน3เฮ้ยสบายละ r เท่ากับ1ส่วน3ดีตรงไหน r น้อยกว่า1ไง r น้อยกว่า1ลองกลับไปเปิดดูเนาะว่ามันก็คือ s infinity จะเท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r r มีแล้วจ้ะ r มีแล้วครับ a 1มีไหมครับ a 1ก็คือพจน์แรกไงครับ นี่ไงครับ ก็แทนค่า a 1เข้าไป แทน r เข้าไป มันก็จะได้ s infinity ออกมา โอเค หน้า 2 นะครับ จบกันข้อนี้หน้า 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อคลิปต่อไปคือหน้า 3